ข้อมูลประเทศไทยที่คุณอาจไม่รู้ว่า ครอบครัวไทยทั้ง สิบหก ล้านครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือน เสียค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาให้ลูก เฉลี่ยปีละ สามพันยี่สิบสี่ บาท แต่กลับยอมจ่ายเงินให้ลูกซื้อขนมกินเล่น เฉลี่ยถึงคนละกว่า แปดร้อย บาทต่อเดือน หรือ เก้าพันแปดร้อยสิบ บาทต่อปี หรือยอมจ่ายเงินให้ลูกกินขนมมากกว่าเรียนหนังสือถึง สามจุดสองสี่ เท่าตัว เด็กในวัยเรียนของไทย ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ได้พกเงินติดตัวไปโรงเรียนร่วมกัน ปีละ สามแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เงินเกือบครึ่งหนึ่งในกระเป๋าของพวกเขาถูกจ่ายออกไปเพื่อซื้อขนม และส่วนใหญ่คือขนมกรุบกรอบ ไร้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โซเดียมและน้ำตาลสูง เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
สวัสดีครับ นี่คือ Fat Fact ความจริงรอบพุง รายการที่จะเปิดเผยว่ารอบเอวสำคัญกับสุขภาพของคุณอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ล้อมรอบไปด้วยขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบเยอะแยะเลยนะครับ เป็นที่หยิบจับหาซื้อได้ง่าย และเป็นที่ชื่นชอบสำหรับเด็กหรือไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราครับ ข้างถุงขนมทุกซองครับ จะมีฉลากโภชนาการหรือฉลากอาหารแสดงอยู่ แต่จากการสำรวจของเราพบว่าน้อยคนนะครับที่จะอ่านมัน และที่สำคัญก็คือมีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจความหมายที่พิมพ์อยู่ข้างซองครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในซองขนมบ้าง เราถึงปล่อยให้เด็กๆ หรือแม้แต่ตัวเรากินมันได้อย่างสบายใจครับ ในวันนี้ผมจะเอาเรื่องสำคัญมาบอกท่านผู้ชมว่าเบื้องหลังความอร็ดอร่อยในซองขนมกรุบกรอบเหล่านี้ มีอันตรายอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง Fat Fact วันนี้จะเปิดเผยความจริงของขนมกรุบกรอบ ติดตามไปพร้อมๆกันครับ แล้วค่อยตัดสินว่าคุณจะยังกินมันต่อไปหรือไม่
ผลสำรวจอันดับขนมยอดนิยมสำหรับเด็กๆของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขพบว่าขนมที่เด็กไทยนิยมกินมากที่สุดคือมันฝรั่งทอด อันดับสองลูกอมและช็อกโกแลต อันดับสามปลาเส้น อันดับสี่ข้าวเกรียบกุ้ง อันดับห้าขนมอบกรอบ ขนมบรรจุซองที่ดูเหมือนราคาไม่แพงเหล่านี้แต่เมื่อคำนวณเทียบเป็นน้ำหนักจะพบว่าราคาแพงมากอย่างน่าตกใจ เช่นขนมกรุบกรอบชนิดหนึ่งที่นิยมมากในเด็กและวัยรุ่น ราคาขายซองละสิบบาทดูเหมือนไม่แพงแต่น้ำหนักของขนมมีเพียงสามสิบสี่กรัม คิดเป็นกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบสี่บาทแพงกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่คุณภาพดีในท้องตลาด แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคุณค่าที่ได้รับกลับน้อยมากนักโภชนาการจึงแนะนำให้กินขนมกรุบกรอบไม่เกินวันละสองครั้ง หากเกินกว่านี้จะส่งผลต่อสุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางสติปัญญาของเด็กๆ
คือการที่เด็กทานขนมมากๆนะคะ อย่างที่เราแนะนำว่าไม่เกินสองครั้งต่อวันนี่ก็อยู่ในอาหารเป็นอาหารมื้อว่างตอนเช้ากับตอนบ่าย แต่ถ้าเด็กทานขนมพวกนี้มากเกินข้อแนะนำตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเบื่ออาหาร เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ขาดสารอาหารนะคะ เพราะว่าอาหารมื้อหลักเป็นแหล่งที่เราให้ ทั้งพลังงานให้ทั้งสารอาหารตัวสำคัญที่ร่างกายต้องการ นั้นถ้าเด็กไปได้พลังงานส่วนเกินแล้วนี่ทำให้รู้สึกอิ่ม ก็ไม่ทานอาหารมื้อหลัก เพราะนั้นก็ขาดสารอาหารมื้อหลัก หรือเด็กบางคนทานขนมเยอะแล้ว ก็ยังทานอาหารมื้อหลักได้ปกติ อันนี้ก็จะทำให้น้ำหนักเกิน เพราะว่าส่วนขนมคือเป็นส่วนเกินของพลังงาน
ความจริงแล้วปริมาณแป้งไขมันเกลือน้ำตาลจำนวนมากในขนมกรุบกรอบมีการเขียนบอกอยู่แล้วบนฉลากพร้อมกับคำเตือนบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ Fat Fact จะแปลความหมายข้อมูลโภชนาการที่แสนจะน่าปวดหัวบนฉลากอาหาร มาลองดูว่าเรารู้จักขนมที่เด็กๆกินมากน้อยแค่ไหน ในหนึ่งวันเราต้องการพลังงานจากอาหารประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ หากบริโภคเกินความต้องการร่างกายจะสะสมเป็นไขมันทำให้รอบพุงเราขยายขึ้น มันฝรั่งทอดกรอบชนิดแผ่นเรียบข้อมูลโภชนาการข้างซองระบุว่า หนึ่งหน่วยบริโภคคือ หนึ่งส่วนสี่ ซองหรือ สามสิบ กรัมแปลว่าขนมถุงนี้มีถึง สี่ หน่วยบริโภค ให้พลังงาน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ แปลว่าหากกินขนมหมดถุงต้องคูณ สี่ ขนมถุงนี้ให้พลังงานถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ เทียบได้กับเกือบหนึ่งในสามของความต้องการพลังงานตลอดทั้งวัน และครึ่งหนึ่งเป็นพลังงานจากไขมัน ที่นักโภชนาการมักเรียกว่าพลังงานขยะถึง แปดสิบ กิโลแคลอรี่ หรือถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ เมื่อกินมันหมดทั้งซอง ตัวเลขที่น่าสนใจคือ ปริมาณโซเดียมหรือเกลือ ที่ระบุว่ามีร้อยละเจ็ดของปริมาณที่แนะนำต่อวัน แต่นั่นหมายถึงเพียงหนึ่งหน่วยบริโภค ต้องย้ำว่าขนมถุงนี้มีถึงสี่หน่วยบริโภค เมื่อกินหมดทั้งซอง ปริมาณโซเดียมหรือเกลือจึงต้องคูณด้วยสี่เช่นกัน และมากถึงร้อยละยี่สิบแปดของปริมาณเกลือที่แนะนำให้กินต่อวัน และหากต้องการเผาผลาญพลังงาน หกร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ ของมันฝรั่งถุงนี้ให้หมด สำหรับเด็กจะต้องกระโดดเชือกนานถึง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที และผู้ใหญ่ ห้าสิบห้า นาที ตัวเลขที่น่าสับสนและต้องใช้หลักคณิตศาสตร์มาคำนวณ ปัจจุบัน ประเทศไทยจึงมีการปรับปรุงรูปแบบฉลากใหม่ ลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอก เรียงกันสี่แท่ง เราควรกินมันก็ต่อเมื่อค่าของน้ำตาล ไขมัน และโซเดียมไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉลากอาหารแบบใหม่นี้เข้าใจง่ายขึ้นมาก แต่น่าเสียดายที่มันถูกใช้ในขนมเพียงห้าชนิดเท่านั้น คือมันฝรั่งทอด ข้าวโพดคั่วทอด ข้าวเกรียบ ขนมขบเคี้ยวชนิดอบพอง และเวเฟอร์สอดไส้ ดังนั้นหากขนมชนิดอื่นๆ เรายังคงต้องใช้วิธีคำนวณกันต่อไป เพื่อตัดสินใจว่าเราควรกินขนมเหล่านี้หรือไม่ นักโภชนาการแนะนำว่าไม่ควรกินขนมกรุบกรอบ แต่หากต้องกินมันไม่ควรเกินกว่าวันละสองครั้ง ครั้งละหนึ่งหน่วยบริโภค และไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ การอ่านฉลากข้างถุงขนม เพื่อรู้ปริมาณพลังงานและสารอาหารที่ได้รับ อาจช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ แต่คนส่วนใหญ่อ่านและเข้าใจมันหรือไม่
หนึ่งหน่วยบริโภคยังไม่เข้าใจเลยครับว่ามันคืออะไรครับ
หนึ่งหน่วยบริโภค ใช่ไหม ไม่ทราบค่ะ วันหนึ่งรับประทานได้ไม่เกินหนึ่งซองเหรอ
หนึ่งหน่วยบริโภคใช่ไหมครับ หมายถึงต่อต่อหนึ่งซองหรือต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ที่เขามาให้มาอย่างนั้นหรือเปล่าผมว่า
ผมไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรหนึ่งหน่วยบริโภคอาจจะหมายถึงต่อหนึ่งซอง ในการบริโภคก็ได้ครับหรือต่อหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอะไร การชั่งตวงวัดของเขาผมไม่ทราบว่าหมายถึงอะไร
คุณผู้ชมครับ อันตรายของการกินขนมกรุบกรอบส่วนหนึ่งมาจากการที่เรากินมันเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีที่อยู่ในมือของผมนี้ก็คือถุงขยะนะครับ เราจะเอาถุงขยะใบนี้เนี่ยครับไปวางไว้ตามจุดต่างๆในโรงเรียนครับเพื่อที่จะดูว่าแต่ละวันเด็กๆแต่ละคนกินขนมอะไรเป็นจำนวนมากน้อยแค่ไหนและเป็นขนมอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับเจ็ดชั่วโมงผ่านไปแล้วน้องๆเลิกเรียนกันแล้วครับตอนนี้เราจะมาดูกันว่าในถุงขยะใบนี้ของเรามีขนมซองอะไรอยู่บ้างเราไปดูพร้อมๆกันครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เรากินขนมซองๆอะไรกันบ้าง มาพี่หมอมีเตรียมมา เก็บมาแล้วครับ ในซองเล็กๆอย่างนี้นะซองยาวๆอย่างนี้นะปลาเส้นมีเกลือตั้ง สี่ร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมแน่ และที่สำคัญเลยก็คือว่าใยอาหารหรือเส้นใยเนี่ยไม่มีเลยครับ พี่หมอเจออีกอย่างหนึ่งนะครับวิตามิน A วิตามิน บี สอง เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้อยมากหรือไม่มีเลยครับแต่ว่าถ้าเด็กๆทานร่วมกับขนมกรุบกรอบมันฝรั่งทอดมันก็จะได้โซเดียมในปริมาณที่ค่อนข้างสูงเกินกว่าที่ผู้ใหญ่หนึ่งคนจะรับประทานเลยนะครับ ในเยลลี่นะครับผสมน้ำผลไม้รสต่างๆที่เป็นสีผสมอาหารอีกเยอะเลยนะครับยังมีสารกันบูดและยังมีกรดซิตริกที่เป็นกรดปรุงแต่งอาหารอีกนะครับ ซองเล็กๆนี่เองนะ มีโปรตีนหนึ่งกรัม คาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งนะครับมีอยู่ยี่สิบกรัม แล้วก็ขนาดคุกกี้หวานๆอย่างนี้นะครับยังมีโซเดียมอยู่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิกรัมซึ่งในนี้เนี่ยแบ่งเป็นน้ำตาลด้วยมีน้ำตาลตั้งสิบเอ็ดกรัมนะครับในนั้นยังมีไขมันที่เป็นส่วนผสมอยู่มากไม่ว่าจะในตัวคุกกี้เองหรือในไส้คุกกี้นะครับหลายๆประเทศในโลกนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะเรียกว่าระวังและจับตาดูมันมากเพราะในคุกกี้สีดำมีส่วนประกอบของไขมันชนิดที่เรียกว่า trans fat หรือไขมันอันตรายที่ไม่ดีต่อสุขภาพของเราเลยครับได้มีการกำหนดว่าผู้ผลิตจะต้องระบุปริมาณของ trans fat หรือไขมันทรานส์ชนิดนี้ในผลิตภัณฑ์อาหารทุกชนิด
ขณะที่พ่อแม่ของเด็กๆในประเทศไทยปล่อยให้ลูกๆอร่อยอร่อยกับขนมกรุบกรอบรอบตัวที่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์ ผู้บริโภคประเทศอื่นๆกลับตื่นตัวอย่างมากกับอันตรายของมัน ไขมันทรานส์เปรียบได้กับเพชฌฆาตเงียบที่จะสร้างไขมันชนิดร้ายทำลายไขมันชนิดดีซึ่งวงการแพทย์ทั่วโลกต่างยอมรับแล้วว่ามันเป็นต้นเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดหัวใจ และมะเร็ง โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด จากอันตรายร้ายแรงของไขมันทรานส์ที่สหรัฐอเมริกาชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาฟ้องร้องบริษัทผลิตคุกกี้ดำสอดไส้ครีมที่เด็กๆทั่วโลกชื่นชอบในข้อหาปิดบังข้อมูลอันตราย เนื่องจากส่วนประกอบของขนมมีไขมันทรานส์แต่กลับไม่เขียนระบุบนฉลาก ชัยชนะของคดีนี้กลายเป็นที่มาของฉลากอาหารรูปแบบใหม่ในอเมริกา หากมีการใช้ไขมันทรานส์ในอาหารเจ้าของสินค้าจะต้องบอกและระบุปริมาณอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังจุดประกายให้เกิดกฎหมายควบคุมการใช้ไขมันอันตรายชนิดนี้ในอีกหลายประเทศ ขณะที่เครือข่ายผู้บริโภคในสหภาพยุโรปพยายามรณรงค์ผลักดันให้ภาครัฐประกาศใช้ฉลากอาหารแบบสัญญาณไฟจราจรแทนฉลากสินค้าแบบเดิมที่เข้าใจยาก
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ ในต่างประเทศก็ก็พบการสำรวจเช่นเดียวกันว่าความเข้าใจในเรื่องของการอ่านฉลากโภชนาการนี้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นในต่างประเทศเขาก็มีการพัฒนาในเรื่องของมีฉลากแบบง่ายเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะฉลากเขียวเหลืองแดง ซึ่งอันนี้ มีการทดสอบแล้วว่าเป็นฉลากที่ง่ายที่สุดที่คนจะทำความเข้าใจ ก็คือใช้สีสัญญาณไฟจราจร นะคะ สีเขียวหมายถึงว่าผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สีเหลืองก็หมายถึงว่ามีความสูงเกินเกณฑ์ โดยเฉพาะสารอาหารที่ร่างกายไม่ควรจะได้รับมากเกินไปเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางสำหรับสีแดงก็หมายถึงว่าระดับสูงมากเกินไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่เรากำหนดนะคะว่าเราจะกำหนดอาหารชนิดไหน จะเป็นอาหารว่างขนม หรือว่าจะเป็นอาหารมื้อหลักก็สามารถกำหนดสีได้
คุณผู้ชมครับ ขณะที่หลายประเทศทั่วโลกประสบความสำเร็จในการออกฉลากสีเขียว เหลือง แดง เป็นลักษณะเดียวกับไฟจราจร เพื่อเป็นเครื่องมือให้ผู้บริโภคตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ในประเทศไทยของเราก็มีการผลักดันในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่เพราะไม่มีเจ้าของผลิตภัณฑ์รายไหน ที่ชอบใจในการที่ไประบุฉลากว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นอันตรายนะครับ สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือฉลากขนมแบบโมโนโครม หรือเป็นแบบสีเดียว ซึ่งจำกัดเพียงแค่ในขนม ห้า ชนิดเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าในสังคมใหญ่ระดับประเทศ ยังผลักดันเรื่องนี้ไม่สำเร็จนะครับ แต่ยังมีสังคมเล็กๆอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ที่สามารถจัดการเรื่องขนมกรุบกรอบได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วครับ
หลังรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน หากเด็กๆนึกอยากกินขนม พวกเขาจะมาที่ร้านสหกรณ์เล็กๆ ซึ่งเปิดขายเฉพาะช่วงเวลาพักเที่ยงเท่านั้น ถึงแม้ประเทศไทยยังไม่มีฉลากขนมแบบสัญญาณไฟจราจรที่ช่วยในการเลือกเหมือนอย่างในต่างประเทศ แต่พวกเขาหาทางออกด้วยวิธีการง่ายๆ เพียงแค่จัดเรียงมาลงในตะกร้า สีเขียว สีเหลือง และสีแดง นักเรียนชั้นป ห้า จะเป็นคนดูแลจัดตะกร้าขนมเหล่านี้ และทำหน้าที่สอนน้องๆที่มาซื้อขนม ว่าตะกร้าแต่ละสีมีขนมชนิดไหนบ้าง กินได้มากน้อยแค่ไหน หรือกินแล้วต้องทำอย่างไร
เอื้อยสีแดงกินแล้วมันเป็นหยังบ่
กินแล้วมันก็ฟันผุล่ะอีหล่า แต่ห่าบ่อยากฟันผุก็แปรงฟันเด้อ ห่าบ่แปรงฟันก็บ้วนปากเอา
จ้า
แต่เด็กๆก็มักกินขนมได้ไม่มากนัก เพราะในมื้อกลางวัน ทางโรงเรียนมีผลไม้ให้กินจนอิ่ม หลังจากกินขนมหมด เด็กๆจะรีบแปรงฟัน พวกเขารู้ดีว่า ถ้าหากทิ้งไว้นานเกินไป เศษขนมที่ติดตามซอกฟันจะทำให้ฟันผุ
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะห้ามไม่ให้เด็กกินขนม ทำยังไงมันก็เกิดไม่ได้นอกจากว่าจะคอยถือไม้เรียว <laughs> ก็จะเป็นลักษณะว่าให้ความรู้เขาว่า เขาควรจะเลือกรับประทานแบบไหน ดีมากน้อยยังไงระหว่างเขียวเหลืองแดงสาเหตุที่ที่ต้องแบ่งอย่างนั้นเพราะอะไรแล้วหลังจากรับประทานแล้วควรปฏิบัติตนอย่างไรแล้วก็จัดทำขนมแบ่งล็อกขนมขึ้นมาเป็นสามสีอย่างที่เห็นเห็นกันว่ามีสีเขียวสีเหลืองสีแดง ซึ่งเกณฑ์ในการแบ่งก็คือความหวานแล้วก็ความเหนียว นะคะ คือความเหนียวแล้วความหวานน้อยความเหนียวน้อยนี่ก็จะทำให้จานติดฟันมันน้อยลงการทำความสะอาดทำการรักษามันง่ายขึ้น
หลังกลับเข้าห้องเรียน เด็กๆเรียนรู้ถึงอันตรายของขนมกรุบกรอบที่ทำให้เกิดโรคฟันผุ ผ่านวิชาสุขศึกษา
ฟันเป็นสีดำใช่ไหมคะเพราะอะไรคะ ฟันผุใช่ไหมสาเหตุที่ฟันผุเพราะอะไร กินช็อกโกแลตอ้าวกินอะไรอีกกินลูกอมอะไรอีกคะ
หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อประจำหมู่บ้านก็ให้ความร่วมมือและรับผิดชอบต่อสุขภาพของเด็กในชุมชน โดยจะแบ่งประเภทขนมและติดป้ายบอกไว้อย่างชัดเจน และเมื่อเด็กมาซื้อก็จะคอยช่วยเลือกชนิดขนมที่เหมาะกับเด็กแต่ละวัย จำกัดจำนวนชิ้นที่เด็กๆซื้อ
นี้กินแล้วต้องแปรงฟันได้
รวมถึงปฏิเสธที่จะขายขนมให้กับเด็กเล็กๆ
ผู้ใดได้ได้เนี่ยอันนี้ฟันผุน้อย อันนี้ฟันผุมาก อันนี้ตัวนี้กินแล้วต้องแปรงฟันได้เพราะว่าถ้าเฮาจัดชั้นแบบนี้ก็คือเก่ายอดขายเฮาคือเก่ากำไรเฮาก็ได้คือเก่าบ่ได้กำไรเฮาบ่ได้อันนี้ยอดขายเฮาก็บ่ได้ตกลง คือเก่าขายดีคือเก่าแต่ว่ามันสิง่ายกับสำหรับเด็กน้อยเลือกของกาสิซอยเลือกแล้วก็บอกว่าอันนี้ระวังเด้ออันนี้มันฟันผุหลายเด้แล้วก็บางทีก็แนะนำให้ไปกินนมพุ่นในตู้มีนมมีอย่างให้มีประโยชน์อย่างแบบนี้นะ เด็กน้อยมันก็จากที่ซื้อหลายๆมันก็สิลดลง ซื้ออย่างอื่นเพราะว่าบ่น่ะบ่ซื้อเลยก็ไปซื้ออย่างอื่นที่มีมีมีประโยชน์ขึ้นอย่างซี่นะ
คือในชุมชนนี่มันเป็นชุมชนชนบทบริบทมันเป็นชนบทส่วนมากนักเรียนในโรงเรียนมันก็จะเป็นพี่น้องญาติกันลูกเขาหลานเขา เขาก็เข้าใจแล้วว่าเออถ้าเราเข้ามันไปถ้าเราช่วยกันดูแลนักเรียนของเราเนี่ยหรือว่าลูกหลานเขาเนี่ยก็จะเป็นโรคฟันผุน้อยลง ซึ่งแต่ละครั้งที่ลูกเขาปวดฟันหรือว่าหลานเขาปวดฟันมันก็น่าจะรู้ว่าทรมานขนาดไหน มันไม่ใช่ไม่นอนแต่ตัวเด็กนักเรียนผู้ปกครองก็ไม่ได้นอนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนถ้าเด็กนักเรียนปวดฟันขึ้นมาในเวลาช่วงกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราดีขึ้นเด็กคือทำให้การซื้อ น้อยลงเด็กรู้จักเลือกซื้อด้วยนะคะ
กลับมาที่สังคมเล็กๆอย่างครอบครัวของเรา จากการสำรวจของ เอ แบค Poll มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ พบว่า สาม ชั่วโมงของรายการโทรทัศน์ช่องปกติ มีโฆษณาขนมกรุบกรอบมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง ความถี่ในการเห็นโฆษณาจะมีผลต่อการกินขนมของเด็กๆ ยิ่งเห็นโฆษณาบ่อยเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งกินขนมกรุบกรอบมากขึ้น ดังนั้นการจำกัดการกินขนมกรุบกรอบอาจเริ่มต้นจากการควบคุมการดูโทรทัศน์ของเด็กๆ
โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเนี่ยโอกาสที่ปัจจัยสองอย่างเนี่ยมันจะมีผลมากเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาราการใช้ตัวการ์ตูนการใช้นักกีฬานะครับการใช้การเล่นคล้ายๆกับชิงโชคนะครับของรางวัลของแจกของแถมเหล่านี้มันก็คือปัจจัยต่างๆที่เราเรียกว่าแรงดึงดูดหรือ power ทั้งสิ้นส่วนจำนวนความถี่นี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าในหนึ่งชั่วโมงเราให้โฆษณาถี่โฆษณาบ่อยซ้ำๆซากๆมันก็ตอกย้ำนะครับผู้ที่นั่งดูการ์ตูนอยู่โดยเฉพาะเด็กในวันเสาร์วันอาทิตย์ดูรายการต่างๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะบริโภคสินค้านั้นมากนี่ถ้าสินค้านั้นบริโภคมากแล้วเกิดปัญหาต่อภาวะโภชนาการของเขาเกิดปัญหาที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับร่างกายก็มีไขมันมากมีเกลือมากมีน้ำตาลมากอย่างนี้ก็จะเป็นผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กนะครับ
ยังมีอีกหลากหลายวิธีที่เราจะสามารถช่วยกันเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กๆในบ้าน หรือแม้แต่ตัวเราเองให้ลดการกินขนมกรุบกรอบลงได้ ไม่ซื้อขนมกรุบกรอบตุนไว้ที่บ้าน หรือถ้าจะซื้อขนมจะต้องอ่านฉลากให้ละเอียดทุกครั้ง หากเป็นฉลากรูปแบบใหม่รูปทรงกระบอก ให้สังเกตที่ตัวเลขค่าน้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ไม่ควรเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยงขนมที่อาจมีส่วนประกอบของทรานส์แฟตหรือไขมันที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น โดนัท เวเฟอร์สอดไส้ครีม มันฝรั่งทอด ขนมอบทุกชนิดที่ใช้มาการีน เช่น เค้ก พายชนิดต่างๆ ไม่ควรปล่อยให้เด็กดูโทรทัศน์ตามลำพัง แม้ว่าจะเป็นรายการสำหรับเด็ก เพราะระหว่างโฆษณาคือเวลาทองของโฆษณาขนมกรุบกรอบ ที่จะกระตุ้นให้เด็กๆอยากกิน หากอยากกินขนม ควรกินขนมหวานแบบไทยๆ มากกว่าจะเป็นเค้ก คุกกี้ หรือขนมถุง เพราะผ่านการแปรรูปน้อยกว่า และมีไฟเบอร์หรือกากใยอาหาร
ในเมื่อประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายห้ามเด็กๆกินขนมกรุบกรอบนะครับ ไม่ว่าจะกินมากหรือกินน้อย แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ คุณสามารถออกนโยบายด้วยตัวคุณเองได้ เพื่อลูกๆของคุณครับ มาร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการที่จะลดการกินขนมกรุบกรอบของเด็กๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆของเรากลายเป็นเด็กอ้วนลงพุง มาร่วมแสดงความคิดเห็น ลงชื่อเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาธิการออกกฎควบคุม กับรายการ Fat Fact ที่ Facebook ลดพุง ลดโรค เราไม่ใช่แค่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายภายในบ้าน แต่เสียงของเราจะรวมกันเป็นพลังช่วยเปลี่ยนแปลงนโยบายของประเทศ เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ไปพร้อมๆกันครับ สำหรับวันนี้ Fat Fact ความจริงรอบพุง สวัสดีครับ